โยโยโย ซึ่ง คือพี่อะไปดูในส่วนของ Hellsing มาใช่ไหมน้องๆ แล้ว ใน Hellsing เนี่ย คือถ้าเกิดเราเป็นซิงเนี่ย เรามีโอกาสเป็นแวมไพร์นะรู้หรือเปล่า บางทีพี่อาจจะเป็นแวมไพร์ก็ได้นะ มาดูดเลือดกระเจี๊ยบ KAWIP SHOP ร้านมีบริการรับเติม Robux แท้แบบ ID Pass มีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ กด game pass ทุก map แต่ต้องมี gift game pass นะจ๊ะ หรือถ้าเกิดไม่มีในเว็บเนี่ยก็สามารถทักไปทางเพจได้เลยนะจ๊ะสุดหล่อที่ KAWIP SHOP คือว่า เปลี่ยนเรื่องดีกว่า คือพี่เนี่ย ดู Hellsing มา จริงก็ดูมาสักพักแล้วแหละ นะน้องๆพระเอกเนี่ย หรือ Alucard เนี่ย โดน smoking ตุ๋ยหรือว่า Griffin treatment นะพี่บอกตรง ซึ่งพี่ก็เลยมานั่งสงสัยว่า ผู้ชายของเราเนี่ย มีจุด G spot อยู่ที่ ในส่วนของตรงนั้นแหละนะน้อง แต่ว่า ทำไมผู้ชายอย่างเราถึงแบบ ไม่ช่วยตัวเองตรงนั้นแทนที่จะเป็นในส่วนของ ใช้มืออะไรพวกเนี้ย น้อง get กันหรือเปล่า หรือพี่ get คนเดียว คือ แต่ว่าเหตุผลของพี่อ่ะที่พี่ไม่ช่วยตัวเองใน ของตรงนั้นอ่ะก็คือแบบว่า พี่กลัวว่าเราจะติดกันอ่ะ เก็ตปะแบบ มึงต้องเอา มือ <laughs> เข้าไปในตูดตรงนั้น แล้วก็แบบ วันหนึ่งนะ แล้วเป็นแบบ โอ้ โอ้แบบนี้ในทุกๆวันอ่ะน้องคิดดูดิ ไอ้เหี้ย มันจะเป็นยังไงเนี่ยถ้าเราติดมันเหมือนกับการที่ตอนเนี้ย เราใช้มือน้องยังจำครั้งแรกที่เราใช้มือได้หรือเปล่าตอนนี้พี่จำไม่ได้แล้วมันเหมือนกับการแบบว่า เป็น งานที่เราต้องทำงานที่ไม่ได้การรับตอบแทนเหมือนแบบ กูไม่มีอะไรแต่กูต้องทำ วันหนึ่งกูต้องทำซึ่งวันเนี้ยทำจนถลอกทำจนเป็นแผลพี่ไม่สนอะไรพี่ทำไปต่อ เฮ้ยกูเข้าใจว่ะ ใช่ซึ่งพี่ก็กลัวว่าถ้าเกิดพี่ทำแบบนั้นแล้วพี่ต้องแบบร้องออกแบบนอกห้องทุกวัน เคี่ยวดิอย่างนี้แบบ กับมือแค่เนี้ยเสร็จซึ่งพี่มีคำถามมาถามน้องๆอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิด น้องๆเนี่ย เจออลูคาร์ดน้องจะทำยังไง ส่วนพี่นะ คือ แวมไพร์อ่ะ เขา ดูดเลือด ใช่ไหมดูดเลือดเป็นอาหาร พี่ก็แค่ ไม่ใช่สิ มันก็ดูดเลือดเป็นอาหารอยู่แล้วล่ะแต่ว่าแวมไพร์เนี่ยกลัวกระเทียม แล้วพี่ก็จะเอากระเทียมทาทั้งตัวจะเว้นตรง น้องชายของพี่เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า ในส่วนของ น้องชายของพี่เนี่ยไม่ใช่สิน้องชายของผู้ชายทุกคนเนี่ยคือ มันไม่มีกระดูกนะแต่มันเป็น เลือดแล้ว เวลาเราแบบ ขยายตัวเนี่ยเลือดมันไปเลี้ยงในตรงส่วนนั้นทำให้มัน ขยายตัวออกมาแล้วมันยื่น ซึ่งสงสัยเลือดพี่จะน้อยนะไม่ยื่นแค่นิดเดียว ก็อย่างที่พี่บอกนะครับ คือ นั่นแหละ วิธีการรับมือแวมไพร์ของพี่นะพี่จะทาแล้วแบบให้แม่งดูดตรงนั้น คิดดู มันจะสุดโหดขนาดไหน โอ้ สวย อืส Let's go นี่ไง <laughs> สบายสบาย เขาน่าจะมี เดี๋ยวเจอกูปลดปล่อยเวท โอ้ยยิงกูลก ปลดปล่อยเวทมนต์ระดับที่0ระวังนะ ไปก่อนหนึ่งที โอ้ เอาปลดปล่อยเวทระดับที่0โอ้ โอ้ย ดูด Bring it on สมแล้วที่กูเป็นแวมไพร์ โอเคเปลี่ยนเรื่องกันดีกว่าคือ พี่เนี่ยก็รู้นะ ว่า ABA แม่ง balance ตัวหมาขนาดไหน ไอ้เหี้ยแต่ไม่เคยรู้สึกว่า อัปเดตเนี่ยไม่จะ balance <laughs> ตัวหมาเท่านี้ก่อนเลย แล้วแบบ โอ้ มันคือแบบ ที่สุดของที่สุดอ่ะพี่ เฮ้ยแม่งมีอันนี้ด้วยเหรอ ไม่มี ในส่วน โอ้ โห เอ้ย เอ้าก็แตก <laughs> เริ่ม1-0แล้ว สงจีดู ไม่เคยรู้สึกว่า อัปเดตไหนมันจะ สวะขนาดนี้มาก่อน เออ สวย แต่ละตัวอลูคาดแม่งค่าตอนแรกพี่คิดว่าแม่งต้องเก็บให้ครบ5ถึงจะ ในส่วนแต่ว่า ถึงจะ ชุบชีวิตไอ้เหี้ยแม่งได้วิญญาณแค่หนึ่งแม่งชุบชีวิตแถมแม่งเป็นไอเฟรมด้วย โอ้ย กดบล็อกแล้ว โอ้ Shadow Step โอ้ ท่าแม่งโคตรเท่แล้วดู Sung Jinwoo ไอ้เหี้ย Dot low Dot and low Elden Ring Elden Ring โอ้ ยกูแปลงร่างละ ระวังนะ ระวังนะสมอนดังตุ่ม โอ้ เฮ้ย โอ้ยกูบ้วท่า เออ เฮ้ยมันตีสุดได้ยังไง นี่ไง นี่ไม่แปลงร่างละ ไม่ก่อน เดี๋ยวกูขึ้น เลบอนเจมส์ โอ้ What the fuck อือ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเกือบจะคอมโบได้ด้วย เฮ้ยนะ มาดิ Elden Ring โอ้ อือ โอ้ เฮ้ยโอ้ยแปลกละ เข้าใจทุกอย่างละ ไม่กูเป็น GM ละ Grandmaster โอ้ย ระวังนะ กู ท่ามันคือยังไงวะนี่ เอ้ยดูด ยังไม่ตายเกอ อะไร ระวังนะ นี่ไง โอ้ยไอ้เหี้ยฆ่าเรา แต่ละตัว ทำไงอย่างทีนี้ ทำยังไง ทำยังไงดีครับ ดูดเข้ามา เฮ้ยกูใช้อะไรได้อีกรอบเหรอ โอ้โอ้ วับ อะไร เป็นเกมที่ดี เป็นเกมที่ดี perfect game perfect This shit is perfect bro.